สบายดีพี่น้องสุขสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อ ข้าวตอนแรกกินเด้อพี่น้องเด้อ กินกับไข่ลูกพี่น้อง กินไปซื้อเองพี่น้องสิบพัน อยู่แม่ใหญ่มาเพิ่นเอาเงินใหายไปซื้อ
กิน สบายดีพี่น้อง เด้อกินข้าวน้ำร้านเด้อพี่น้องเด้อพาร้านกินข้าว ว่าทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี จะหักแพงเว่าทุกคน ทางลาวแล้วก็ทางไทยทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ นับหน้าถือตา ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่มอนทุกสิ่งทุกอย่าง แม่มอนก็บ่อยากเข้าดอกเลย เพราะว่ามันอิ่มใจพี่น้อง อิ่มใจ แล้วก็มาเห็นนั่นแม่โซนออกมาเว้าอีกมื้อนี้ก็โอ้ดีใจภูมิใจหลาย แล้วก็คำเสียใจแล้วก็คำดีใจมีเนาะ เกี่ยวแก่กับเรื่องลูก อันนี้ก็แม่มอนขออนุญาตอีกเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าเห็นคอมเมนต์ลูกมาเว้าใส่เนาะ บ่ให้จับหลานบ่ให้อุ้มหลาน เออ ให้จะบอกอิสรีหยุดด่าข่อยเพิ่นว่าเด้ ไอ้อิสรีหยุดด่าข่อย อืม ก็จะให้เจ้าใส่เงินเพิ่นว่า แล้วเพิ่นมาบอกแบบนั้นนะเพิ่นคือบ่หยุดล่ะ มาให้น้องข่อยหยุดด่าเพิ่นนะแล้วเหตุผลหยังล่ะ ก่อนที่ด่าแล้วมันมาจากไสล่ะอันนี้ขอถามนางมนคืนแล้วก็ฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เหตุผลที่ว่าซาลี่อยากหายที่สุด ที่แรกเนาะ คือนางมนด่าแม่หายแม่เห็นบอกคิด คิดตำอิดคลิปหลังๆนะพี่น้อง ที่ว่า หลังจากแม่หายกันนางมนด่าด่าแม่นะ แล้วก็เลยบ่มีที่ปรึกษามีหยังก็เลยโทรไปหาซาลี่ อืมซาลี่เอ้ยระเบิดแตกอีกแล้วอืมทั้งห้องทั้งไห้ใส่เราหั่น เป็นหยังเอ้ย ลูกข่อยด่าข่อยสอนนางหั่นนะ ผู้ใดด่าเจ้าเอ้ย นางมนอืม ก็เลยสอนสุราพังทั้งไห้ทั้งสอนนะพี่น้องเห็นบอกคลิปนั่นนะแม่มนไห้นะ อืมแล้วก็สาลีว่าอดเอาเอ้ยอดเอาอดเอาอีตนเจ้าเด้ตนเจ้าเด้สาลีว่าหันเห็นบอกคลิปตัวนั้นนะ ทั้งสอนแล้วก็ทั้งไห้ฮะ ลูกตาฮะความเหลือใจเนาะ สิซ้ำใด แต่ไพ่บ่เป็นแม่มอนก็บ่ฮู้ดอกว่าเหตุการณ์มันแบบใด อืมลูกได้ด่าแม่ทั้งๆที่แม่บอกทั้งที่ดีเนาะ แม่บ่ได้ให้ลูก แค่แม่บอกว่าเป็นหยังมนเลยจะเอาคนอื่นมาอยู่น้ำ ถ้าลูกว่าบ่มีเงินเป็นหยังอยากเอาคนอื่นมาใส่เงินน้ำแม่บอกแค่นั้นอืมเป็นหยังบ่เก็บเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านลูกเอ้ยซอยน้องเฮ็ดเฮือน อืมซอยกันให้มันแล้วอืม ให้แล้วเพื่อนนางอ้นแล้วก็บัดละอ้นก็ซอยเจ้าแม่บอกในนั้นเด้ ตอนตักอิดฮะพี่น้องเอ้ย บ่นึกบ่ฝันว่านางมนสิขะแยะใส่แม่แบบพุ่นแห้งเลย เว้ากูมึงขึ้นใส่แม่เลย กูให้ขอเสนอมึงแล้วกูให้ขอเสนอมึงแล้วมึงบ่มาอยู่น้ำกูเองอืม มึงจะได้เงินกับมึงมาเฮ็ดงานให้กูนี่ อืมถ้ามึงบ่เฮ็ดงานให้กูกะคือมึงบ่ได้เงินน้ำกู แล้วพี่น้องพังเด้อแล้วมันเหมาะบ่ระวังลูก ตอบแม่ไปนะนะ แม่ได้ตกใจว่าโดยโห มันบ่แม่นลูกเลยเด้นี่จะว่าแบบนี้นะ มันเป็นคนอื่นบ่ คำที่น้อยใจของแม่นี่ หาสิ่งเปรียบบ่ได้เลยแล้วลูกว่าให้แบบนั้นนะนะพี่น้องอันนี้กลับคืนมาซ้อนคืนอีกเนาะมาย้อนซ้อนคืนอีกเพื่อให้พี่น้องสำนึก คนที่เขามาว่าให้แม่หมอนอย่างสั่นอย่างซี่นะ ให้เข้าใจเข้าใจแล้วให้เข้าใจอีกมาอธิบายอีกพี่น้องเอ้ย เอาแม่ไปอยู่น้ำไปเบิ่งจะมาอยู่น้ำเฮาเด้อแม่เด้อเบิ่งเฮาบัดเฮาจะคลอดลูกเฮาบ่มีไผใด อืมมีแต่เฮากับไอ้เพชร จะมาอยู่น้ำเฮาคำซาเฮาเกิดลูกเฮาหันเฮามั่งจะจังเมื่อ อืม แม่ก็บอกว่าเออมาเอาเขาจะให้แม่ไปแต่มาเอาก็บอกลูกนะนะ ก็มาเอาเห็นว่าก็เอาหลานไปอยู่น้ำคือนางลุง เอาไปน้ำ ไปอยู่น้ำพ่อไปอยู่น้ำแล้วก็ ถ้าเพชรตั้งเงินเดือนให้แม่ฝึก ฝึกจะให้เงินเดือนเจ้าวันละสามร้อยเดือนละเก้าพัน ตกใจวาบผู้เป็นแม่ก็ตกใจวาบเลยคำได้ยินคำนี้แม่ก็ตกใจวาบพี่น้องเลย โอ้ต้องสิตั้งเงินเดือนให้แม่นะ ปล่อยนี่บ่เป็นแม่เจ้าละบ่คิดในใจซื่อๆนะพี่น้องเขาน้อยคิดในคิดในใจซื่อแม่ม่อนคิดในใจ อืม คือว่าข่อยนี่เป็นคนอื่นแล้วลูกตั้งเงินเดือนให้แบบนี้บ่เป็นบ่เป็นแม่กับลูกแล้วก็คือจังซั่นแล้วในใจเนาะผู้เป็นแม่ ก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็คิดว่าลูกท้องเนาะ ให้ก็เคยท้องคือกัน
อืมไก่
คือแม่เนี่ยได้ลูก ลูกหกคนก็บ่บ่เคยใครมาเบิ่งดอก พ่อแม่บ่เคยมาเบิ่งพ่อเฒ่าแม่นายบ่เคยมาเบิ่ง ถือผ้าก็เฮ็ดเองหมด ถ้าว่าอยากจะเฮ็ดก็เฮ็ดได้ใครก็เคยถือผ้าเนาะ สิอ้างว่าเออถือผ้าท้องใหญ่เมื่อยเฮ็ดหยังบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้ดอกตัวนั้นนะ ถ้าอยากเฮ็ดนอกจากว่าคนขี้คร้านบ่อยากเฮ็ดนะแม่นพี่น้องเอ้ย ก็ว่าตัวเองเฮ็ดบ่ได้ตัวเองท้อง คอยท้องลูกมานี่จักคนแหละเฮ็ดเองหมด พ่อแม่บ่ได้เอาลูกให้ บ่ได้ให้แม่ในเลี้ยงหลาน สู่ส้นด้วยตัวเอง ผัวและเมียเท่านั้น อันนี้ก็คิดว่าลูกเนาะเฮ็ดให้ลูกหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็สงสารลูกเออท้องใส บ่ได้ว่าอย่างนี้ดอก ที่ว่าเว้าทั้งหมด ไปขอเสนอของลูกหมดแม่นี่ว่าบ่ได้เว้าหยัง ลูกว่าให้ได้ก็ว่าไปนำ อืมให้เงินเดือนก็ให้เงินเดือนบ่ได้ว่าหยังหมดอืม ผู้อ้ายโทรมาขอเงินเดี๋ยวได้ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่หยัง สามพันก็ ก็โอนไปให้ ก็คือตัดเงินเดือนแม่หมอนเนาะ บ่เป็นให้ละล่าเด้บ่เป็นว่าสิซอยอ้ายเด้เด้อ ตัดเงินเดือนแม่บ่ตัดเงินเดือนเจ้าเด้อที่โอนไปให้หำตัดโลดลูกอันใดก็ลูกแม่ผู้แม่บ่ อันเท่าหำกับลูกแม่ก็อ้ายเจ้าแต่ตัดเงินเดือนแม่ก็ตัดคนก็ว่านี่เนาะ ไปซื้อเสื้อซ่อนในมานี่นะสามตัว ตัวนึงสามร้อยห้าสิบบาทเพิ่นซื้อซื้อมาสามตัว อีแม่เอาบ่เสื้อซ่อนในให้สิขายให้เจ้าตัวหนึ่ง สามร้อยห้าสิบ โอ้ยแม่บ่ะแม่บ่มีเงินซื้อเลยลูกเอ้ยคันให้แม่ซื้อแม่สิเอาอยู่ คันให้แม่ซื้อแม่บ่มีเงินซื้อ และตัดเงินเดือนเจ้าเพิ่นว่าบ่แล้วตัดเงินเดือนกับแม่บ่มีเงินซื้อเพิ่นได้ตอบแม่นะ เพิ่นเอาเสือซ่อนเก่าเพิ่นหันไปถิ่มพี่น้อง สิเอาให้เบิ่งไหม เสือซ่อนนางมนนี่ สามตัวเพิ่นเอาไปถิ่มไปถิ่มขยะ
อืม งามเนาะ
ไปถิ่มขยะแล้วแม่ไปเบิ่งโอ้มันก็ยังดีอยู่เด้เสือนี่นะ เลยเก็บเอาเสือซ่อนของลูกเนี่ยมานุ่งพี่น้องเอ้ย เสียดายของมันยังนุ่งได้อยู่ก็เสียดายก็เอามานุ่งนี่ยังอยู่นี่นี่เก็บเอาเสือซ่อนนางมนไปถิ่มในกองขยะนี่ เก็บเอามาสัก เอามานุ่งยังได้นุ่งนุ่งอยู่คู่มือนี่แหละนี่ ซ้ายมันกะอันนั้นไม่ได้แหละซ้ายมันก็ก็คือว่าเออมันไปสร้างมันมันก็ยังนุ่งได้อยู่พี่น้องเอ้ย อืมก็เลยเสียดายเฮาใส่ของให้มีค่าเนาะ อืม สิไปถิ่มก็เสียดายมันยังนุ่งอยู่นี่แหละนี่ของนางมนถิ่มขยะนี่ แม่ไปเก็บเอามานุ่งพี่น้องเอ้ย ของเพิ่นซื้อใหม่นะเพิ่นสิขายให้แม่แม่บ่มีปัญญาซื้อ เออ เห็นอันเพิ่นเอาไปถิ่มเนี่ยก็ ก็เลยเอามานุ่ง ให้พี่น้องหู้ฮับหู้ว่า ผลของลูกเฮ็ดให้แม่แบบใดเออจะให้พี่น้องหู้เนาะ แม่ก็บ่หยังก็บ่ได้ดอก กันมาคิดใส่ลูกเฮ็ดใส่แม่นี่ก็ทรมาน ให้พี่น้องเข้าใจหัวอกแม่เด้อนี่เด้อ นุ่งของลูกดูนี่ละนุ่งเปลี่ยนนุ่งนุ่งแล้วซักซักนุ่งอยู่นี่ละของลูก เพิ่นเอาไปถิ่มแล้วเก็บเอามานุ่งพี่น้องเลย ของใหม่เพิ่นซื้อมาเพิ่นสิขายให้แม่บ่มีปัญญาซื้อ ยังก็ให้พี่น้องคิดเอาโลด ว่าลูกนะเฮ็ดได้ให้แม่ เหตุผลที่สาลีด่าหั่นก็ ก็ย้อนว่าเราโทรไปหาเพิ่น สอนสุสอนสุดานะ มนเอ้ยเป็นหยังจังหายแม่ลูกเอ้ยแนวนี้สาลีเว้านำเพิ่นน่ะนะเว้านางมนน่ะ
จักมันซื้อมกยังละมึงบ้านน่ะ
อย่าหายแม่เด้อลูกเด้ออย่าด่าแม่เด้อมันบาปเด้อลูกเด้อหลานเด้อเออ อย่าพาผัวด่าแม่เด้อแล้วบอกนี้เราสอนหั่นนะเออบอกเพิ่นเราโทรไปใส่เพิ่นอันนี้เนาะ อืม แม่สอนสารพังแล้วเราโทรมาใส่นางมนอืม บัดนี้แล้วก็คิดแบบคิดแบบบ่ได้คิดว่าคนอื่นเนาะก็คิดว่าลูกว่าหลานแล้วจังมาบอกเราก็ได้เออ บ่คิดว่าเพิ่นสิตอบแบบแบบหยาบๆใส่ลาวอะนะอืม มึงเสือกมาแต่ใส่ ขนาดแม่กูยังสอนกูบ่ได้มึงเป็นไผ อืมตอบเราในนี้ ก็มันหนะก็จองจังหายกันนะพี่น้อง ก็นั่งมนกับอันสาลีหายกันด่ากันหนะอืมแต่มันด่าโคตรด่าเสื้อเรา ด่าเราสัมปปิเว้าต่ำๆใส่นะอืมเว้าแบบ สังคมยอมรับบ่ได้แต่เว้าใส่ต่ำๆใส่เราหนะอืมสัมปปิด่าเราหนะ มันก็สมควรที่ว่าเราอย่างหายเนาะทั้งๆที่ผู้ใหญ่สอนผู้เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเป็นยังจะตอบผู้ใหญ่แบบนั้นเออความสิเสียใจของเราพ่อแม่เราตายไปแล้วพุดคุยออกมาด่าโคตรเสือเรา อืมด่าสัมปปิฮีโร่ด่าเราหัน แล้วก็บอกไปเลยเด้ พ่อแม่เราตายปะแต่เราอายุเจ็ดขวบสาลีหนนะ อืมเป็นยังจะเอาพ่อแม่ของเพิ่นมาด่าเด็กน้อยยังมาเก่งกระเด็กกระโดดแท้ใส่ผู้ใหญ่หนนะ เราออกมาด่าทุกครั้งที่เราออกมาด่าคือเพิ่นออกมาด่าเรา คือเพิ่นออกมาแล้วคือมีสื่อแม่แล้วก็มีสื่อน้องสาลีโลดทุกครั้งนะเออ แล้วเขาสิอดได้บ่ล่ะอืม สิมาบอกให้แม่ไปบอกสาลีหยุดด่า คอยบ่บอกเด้ออันนี้เป็นเรื่องคำเสียใจของเรา อืม ถ้าเจ้าหยุดเพิ่นก็หยุดคือกันต้องถามตัวเองตัวเองหยุดบ่ ออกมาแต่ละเทื่อมีแต่เว้าถึงเพิ่นอยู่ตลอด อีจังซั่นอีจังซี่เว้าใส่ฮะ อืม เป็นเหมาะบ่ล่ะ จังหวะ เหตุผลตัวนี้แหละจะว่าหายกันมาหายกันมาตลอดย้อนไปย้อนนางมนดาแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยพุดคนพ่อแม่เราออกมาด่า อีจังสั่นอีจังซี่อืม
เอาคลิปนี้คิงกันลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเลยกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เรื่องมันหันเป็นจังสั่น อืม บอกตัวเองหันตัวเองหันหยุดซะอย่ามาเว้าซะอืม บ่ได้เกี่ยวกับแม่หมอนเด้อนี่เพราะว่าคำเสียใจของเราอันนี้ขอเราจังว่าฮะ อืม สิให้ข่อยไปสั่งว่าให้วรยุทธ์ แล้วคันนางมนต์ ดีหนนะดีพ่อหนนะ เป็นหยังบ่บอก เอฟ ซี จะหยุดด่าแม่ซะอืมอย่าให้เขามาว่าให้แม่โอ้ยพี่น้องเอ้ยออกเว้าทั่วโลกซะเขาอยากเว้าหรือว่าออกเว้าทางหลังไม่หรือหยังก็ได้ อืมอย่าไปด่าแม่ข่อยเด้ออันนี้ระวังข่อยกับแม่ข่อยระวังครอบครัวข่อย อืมเจ้าบ่ต้องไปด่าแม่ข่อยเด้อนั่นนั่นนี่อืม บอกติบอก เอฟ ซี ตัวเองหยุดติหยุดให้ด่าแม่ติเป็นหยังจะบอก เอฟ ซี มาให้ด่าแม่อยู่ เอฟ ซี นางมน เอฟ ซี นางอด ที่เขามาด่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ฮะ บอกเขาหยุดซะก่อน ทั้งทั้งที่ข่อยบ่ได้ไปด่าเพิ่นได้อหั่นเขาเขาบ่ได้รู้จักข่อย อืม เป็นหยังเพิ่นจะมาเว้าใส่ข่อย คือซาลีนี่สมควรแล้วแล้วด่าเจ้าน่ะสมควรแล้วเพราะว่าเจ้าด่าแล้ว แล้วจึงด่าตอบถ้าเจ้าบ่ด่าแล้วเราก็บ่ให้ เขาเป็นผู้ใหญ่เขาสอนดีๆเลยทีแรกนะเป็นหยังไปตอบว่าเจ้าบ่ได้แม่นแม่ข่อย เสือกยังมาเสือกมาแต่ใส่ขนาดแม่ข่อยยังสอนข่อยบ่ได้ ตัวนี้มันผิด เด็กน้อยต่อผู้ใหญ่เป็นมันผิด มันต้องพังผู้ใหญ่บอกก็ต้องพังตัวเป็นเด็กน้อย เขาบอกทางดีบ่แม่นเขาสิบอกทางด่าแม่นว่าเอออีมนเอ้ยมึงจะด่าแม่มึงเลิกสั่งสิแล้วบ่ได้ว่าเลยมีแต่มนเอ้ยเป็นหยังจะหายแม่เป็นหยังจะด่าแม่เราบอกแบบนั้นอย่าพาผัวหายแม่ด้วยล่ะเด้อหลานเอ้ย เราบอกแนวนี้ทีแรกหันมาเสือกว่าซะเออมึงเสือกมาแต่ใส่แบบสั่น มึงมาสอนกูได้จังใดขนาดแม่กูสอนกูบ่ได้ นี่นะพี่น้องเอ้ยตัวนี้แหละเออก็มันเหตุผลมันมีมาค่ะ อันนี้ก็อยากมาอธิบายให้พี่น้องฟังเนาะ เรื่องนั่นแหละให้ฮู้ เสือเพิ่นก็ยังไว้นุ่งอยู่นี่ยังนุ่งอยู่เสือเพิ่นถิ่มกองขยะนี่แม่เสียดายเอามานุ่งเพราะว่าแม่เป็นคนบ่มี เสียใจมันพอนุ่งได้ก็นุ่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเสื้อผ้านะบ่อยากถิ่มมัน มันก็นุ่งได้อยู่เนาะ ใส่มันก็นุ่งพอดีนะเสือเพิ่น โตเพิ่นกับโตแม่ก็นุ่งพอดีกันนะแต่มันนุ่งค่ะมันก็พอดีมันก็นุ่งมันก็ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย สิไปถิ่มแม่ก็เสียดายเลยเอามานุ่งนี่ ยังเก็บมานุ่งอยู่ของลูกถิ่มกองขยะนี่เก็บเอามาซักนี่ มานุ่ง พี่น้องคิดเอาเด้อในใดก็ได้อืม อันนี้ก็จะมาบรรยายพี่น้องหูเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เข้าใจ เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ส่องบ่าวน้อยเด้อครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบาย